พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ถ้าคิดถึงเมื่อครารับสิ้นแล้วนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก เศคาริยากล่าวกับชาวยิวที่กลับมาจากการถูกเนรเทศ และยังคงพยายามสร้างบ้านใหม่ในกรุงเยรูซาเล็ม เพราะสถานการณ์ในขณะนั้นดูไม่ค่อยดีนัก แต่พระเจ้าทรงสัญญาว่าอีกไม่นานจะถึงเวลา เมื่อผู้คนจากต่างชาติทั่วทุกสารทิศ จะถูกดึงดูดให้หลั่งไหลมายังกรุงเยรูซาเล็ม เรื่องนี้เป็นการมองไปข้างหน้าถึงช่วงเวลาแห่งความรอดโดยพระเมสสิยา และเป็นคำทำนายถึงพระพรสำหรับคนต่างชาติที่จะสำเร็จไปตามหนังสือปฐมกาลที่ว่า บรรดาเผ่าพันธุ์ทั้งสิ้นทั่วแผ่นดิน จะได้รับพรเพราะท่าน ซึ่งอยู่ในหนังสือปฐมกาลบทที่ 12 ข้อที่ 3 เศคาริยายังกล่าวถึงชาย10 คนจากชนชาติทุกภาษา จะยึดชายเสื้อคลุมของชาวยิวคนหนึ่งไว้ ถ้อยคำนี้หมายถึง การจะมีผู้มีความเชื่อศรัทธาในพระเจ้าอย่างแท้จริง ผ่านทางบุคคลหนึ่งที่จะดึงดูดผู้อื่นให้มาหาพระเจ้า คำว่า10หมายถึงจำนวนที่มาก และคำว่ายิวหมายถึงผู้คนที่เป็นประชากรของพระเจ้าในอาณาจักรยูดาห์หลังจากการถูกเนรเทศ คริสตชนเป็นประชากรของพระเจ้า เรามีสิ่งใดที่จะทำให้ผู้อื่นเห็นพระเจ้าในตัวเรา และนำให้ผู้อื่นมาสรรเสริญพระเจ้า วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราเปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิตให้สมกับเป็นผู้มีความเชื่อ ที่เผยถึงพระจิตเจ้าและพระเยซูเจ้าในตัวเรา
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อครารับสิ่งแล้วนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด